พอกัน
ฮะ
แล้วตอนหลังก็มาทะเลาะกันก็แยกกันก็
ครับ
นั่งกันไปก็ต่อมาก็ ก็โกรธกันนะท่านอาจารย์
ครับ
ต่อมาในแง่นี้ก็ไปบวชพระ บวชพระหลายพรรษา เอ่อ เอ่อ ยายมานางนางสาวมาก็เออ หลวงพี่นี่ก็บวชนานแล้วก็เรื่องที่ทะเลาะกันนี่ก็คงจะลืมไปแล้วมั้ง
ฮะ
คงจะไม่นั่นกันแล้ว กับเมื่อก่อนนี่ไม่เข้าวัดเลยพอรู้ว่าคนนี้บวชอยู่ที่วัดนี้ไม่ยอมเข้าวัดไม่ยอมทำบุญที่วัดนี้
ครับ
ถ้าอยู่มาวันหนึ่งก็ คิดได้อย่างนี้ก็เข้าวัดดีกว่า เข้าไปทำบุญ ก็ บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยพระพระแงเนี่ยมา มาเป็นประธานสงฆ์ให้ศีล ก็อิมานิปัญจะเนี่ยนะ เพราะบังเอิญว่าท่านก็เกิดจำมันพลาดที่ท่านไหนก็
ครับ
อิมานิ
พูดอยู่นั่นนะ
พูดอยู่นั่นแหละอิมานิ ปัญจะอิมานิปัญจะ โอ้ ยายมาบอกอะไรวะกูว่ามันลืมแล้วมันยังไม่ลืมมันจะมาว่ากูอยู่ทุกวันอยู่อิมานี่อิมานี่อีก ก็ตะโกนว่ามึงนะไอ้แงนี่ อันนี้คงจะแผ่เมตตาไม่ได้
อีมานี่อีมานี่เหมือนเหมือนกับเหมือนกับเรียกเขาเรียก
ครับ เหมือนกันเรียกเขา
เรียกเขาให้มา
ประจานชื่อ
ครับ อันนี้พวกนี้ก็ จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเล่าก็แล้วแต่มันก็ขำดีนะฮะ
ครับ
ก็ขำดี
เพราะฉะนั้นในเรื่องแผ่เมตตาเนี่ยก็ต้องแผ่จากให้ตัวเราก่อน
ใช่ครับ
ให้คนที่อยู่ใกล้เคียงคนที่รักมิตรสหาย
ครับ
แล้วก็ สุดท้ายก็
ศัตรูนั้นเป็นสุดท้าย
สุดท้าย
ศัตรูนั้นเป็นสุดท้ายเพราะว่ามันไปยาก
ครับ มันไปยาก
ถึงกระนั้นก็ยังไม่ค่อยไป
พอทีนี้อยู่ๆจะมาสวดมนต์เสร็จแล้วก็ไปแผ่เมตตาให้กับศัตรูเลยนี่มัน
ครับ
เพียทำ
แต่กรุณากรุณานี่ก็แปลกอาจารย์นะ
ครับ
กรุณานี่จะมีเป็น เป็นทฤษฎีหรืออะไรที่แปลกหรือว่าท่านให้แผ่ไปให้คน แผ่กรุณานี่ต้องแผ่ไปให้คนที่ลำบากยากเข็ญก่อน
ครับ
แผ่ไปให้คนชั่ว ถ้าไม่มีคนที่ลำบากยากเข็ญอะไรก็แผ่ไปให้คนชั่ว เอ่อเพราะว่าเพราะท่านท่านท่านบอกว่าคนชั่วนี่หาความสุขได้ยาก
ครับ
คนชั่วหาความสุขได้ยากเพราะฉะนั้นก็แผ่กรุณาไปให้คนชั่ว
ครับ
เอ่อในตังสุลพังโหติสุขังดุกตการินา ว่าคนที่ทำชั่วหาความสุขได้ยาก แม้มีอาการเสมือนหนึ่งว่าจะมีความสุขแต่ที่แท้เขาไม่มีความสุข
ครับ
ทำนองนี้นะครับ
ก็กรุณานี่ก็แผ่ได้นะ
กรุณาแผ่ได้
แต่ว่าก็แผ่ให้คนที่
แผ่
ลำบากยากเข็ญคน
คนที่ลำบากยากเข็ญนะ
ครับ
ก็ต่อไปก็แผ่ให้คนชั่ว
ครับ คนลำบากคนชั่วแล้วก็คนที่มีความสุขแล้วนี่ไม่ต้องแผ่ให้
ถ้าเขาลำบากถ้าเขาเมื่อไหร่เขาลำบากก็ก็ช่วยก็แผ่กรุณาไป
แผ่ ครับ
เพราะกรุณามันเป็นการนำทุกข์ออก
ครับ
เมตตาเป็นการนำสุขเข้าไปให้
ครับ
กรุณานำทุกข์ออก ครับ
บำอะไรที่เรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่
ครับ
ครับ ฉะนั้นตอนนี้เหลือเวลาอยู่สิบห้านาทีครับเปิด
แล้วสิบห้านาที ครับครับ
เปิดสายได้ผมก็คงจบแค่นี้นะครับ
ครับสันสัน
ทางสู่สันตบท
ครับผมครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับขณะนี้ ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะร่วมสมัยอาจารย์วศินทร์อิสระก็ นำเรื่องทางสู่สันตบทสันตบทก็คือทางแห่งความสงบ ทางแห่งความสันติวันนี้ท่านก็มาพูดในหัวข้อที่ สิบห้า สิบหกก็คือข้อสิบห้าก็คือ ติเตียนคนอื่นอย่างไรไว้ก็ไม่ทำอย่างนั้น ข้อที่สิบหกก็บอกว่าให้มีเมตตา
ครับ
นะครับ
ครับ
การมีเมตตาลักษณะการแผ่เมตตานี่ก็ให้แผ่เมตตาให้กับตนเองก่อนแล้วก็ คนที่อยู่ใกล้ชิดลูกเมีย คนที่รักมิตรสหายแล้วก็ศัตรู แต่ถ้าหากว่าแผ่กรุณาก็แผ่ให้คนที่ มีความลำบากก่อน แล้วก็ให้คนที่ประสบกับ